Répondez-moi, ça vous a plu?
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังดีจะมาสปอยอีกแล้ว เมื่อสาวใหญ่ถูกไอ้โม่งโรคจิตขึ้นบ้าน เพื่อมาสนองความใคร่แต่เธอกลับไม่แจ้งความและติดใจในสิ่งที่มันทำกับเธอ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับหนังเรื่อง ELLE แรงร้อนลึก เริ่มเรื่องมาทุกคนจะได้เจอกับมิเชลนางเอกของเรื่อง เธอนั้นถูกผู้ชายสวมโม่งดำบุกเข้าบ้านทำร้ายร่างกายและข่มขืนเธอข้าวของรอบๆก็แตกกระจายเต็มไปหมด เมื่อไอ้โม่งเสร็จกิจของมัน มันก็รีบเดินออกจากบ้านหน้าตาเฉย ทิ้งมิเชลนอนอยู่กับพื้น แต่ที่แปลกใจยิ่งกว่ามิเชลเธอกลับไม่ร้องโวยวายอะไรเลย แถมข้าวของที่แตกกระจาย เธอก็เก็บกวาดเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มิเชลเธออาศัยอยู่กับแมวที่บ้านหนึ่งตัวนะครับ และตกเย็นในวันนั้น ลูกของเธอที่ชื่อแวงซองก็เข้ามาหา แวงซองได้เห็นรอยช้ำที่ใบหน้าของแม่ ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มิเชลก็บอกว่าเธอเนี่ยขี่จักรยานล้ม และที่แวงซองมาหาแม่ที่นี่ ก็เพราะอยากให้แม่ค้ำประกันการเช่าคอนโดใหม่ให้ เพราะว่าแฟนของเขากำลังจะคลอดลูก แต่มิเชลก็รู้ว่าแวงซองนั้นเป็นคนไม่ค่อยเอาไหน จึงจะออกค่าเช่าคอนโดให้3 เดือน ถึงแม้ว่ามิเชลจะไม่ค่อยชอบแฟนของลูกชายก็ตาม และเมื่อลูกชายกลับ เธอก็ไปเอาค้อนในห้องเก็บของมาไว้กับตัว เหมือนว่าเธอเนี่ยยังระแวงกลัวไอ้โม่งเนี่ยย้อนกลับมาอีก เช้าถัดมามิเชลก็ไปทำงาน โดยบริษัทที่เธอทำงานเนี่ยเป็นบริษัทผลิตเกมนะครับ และเธอก็เป็นหัวหน้าคอยควบคุมดูแลเกือบทั้งหมด ขณะที่ตรวจงานดูวิดีโอตัวอย่างเกมกัน มิเชลก็เห็นว่าฉากในเกมที่ปีศาจมีเพศสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยมันดูไม่สมจริง จึงให้ทีมงานไปแก้ไข และทีมงานคนหนึ่งที่ชื่อเคิร์ตก็เหมือนจะหัวร้อน เพราะเขาไม่ค่อยพอใจกับจอยที่ใช้ควบคุมเกมนี้ และบอกให้มิเชลเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่มิเชลก็ตอกหน้ากลับไปว่า เธอคือหัวหน้าของที่นี่ และงานเนี่ยก็ส่งช้ามา6 เดือนแล้ว และบอกให้ทุกคนเนี่ยไปตั้งใจทำงานของตัวเอง ต่อมามิเชลก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อขอตรวจกามโรคครับ โดยเธอกำชับหมอให้ตรวจให้ละเอียดที่สุด หมอก็บอกว่าไม่พบอะไรนะ และบอกว่าถ้าเธอกังวลเนี่ยหมอจะออกยาต้าน HIV ให้ แต่มิเชลก็ไม่รับเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะไป เมื่อเสร็จมิเชลก็ไปร้านกาแฟ และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเหมือนจะจำเธอได้ หญิงคนนั้นได้แอบฟังมิเชลคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชายในสายเนี่ยชวนเธอไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่มิเชลก็บอกว่าเธอเนี่ยมีประจำเดือน ไอ้ผู้ชายก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะสวมถุงเอง แต่มิเชลเนี่ยก็บอกไว้คราวหน้าละกัน และจู่ๆหญิงที่แอบฟังมิเชลอยู่ ก็เอาอาหารของเธอเนี่ยมาเทใส่มิเชล และด่ามิเชลว่าแกมันเลวเหมือนพ่อแกเลย มิเชลเนี่ยก็อึ้งแต่ก็ไม่ทำอะไร ต่อมามิเชลได้เดินทางมาหาแม่ของเธอที่ชื่ออีเลนาแต่เมื่อเปิดประตูเข้าบ้านก็พบกับแม่กำลังจูจีกับแฟนหนุ่มที่นุ่งแต่บ็อกเซอร์อยู่มิเชลเห็นเนี่ยก็ดุแม่ของเธอนะที่ชอบเลี้ยงเด็กแต่อีเลนาก็พยายามชวนคุยเรื่องอื่นแถมยังจูบแฟนหนุ่มโชว์ลูกไปอีกอีเลนาได้บอกลูกว่าเธอเนี่ยจะแต่งงานใหม่แต่มิเชลเนี่ยก็บอกว่าถ้าแม่แต่งงานใหม่เนี่ยหนูจะฆ่าแม่และได้ยื่นเช็คเงินให้และแม่ของมิเชลเนี่ยก็ได้บอกประมาณว่าให้มิเชลเนี่ยให้อภัยพ่อเธอได้แล้วเพราะตอนนี้พ่อกำลังยื่นทัณฑ์บนอีกรอบนั่นหมายความว่าพ่อของเธอนั้นติดคุกนะครับแต่มิเชลเนี่ยก็บอกว่าเธอจะไม่มีวันลืมเรื่องเลวร้ายที่พ่อได้ทำซึ่งพ่อของเธอทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอฟังกันต่อไปครับ เมื่อมิเชลกลับมาบ้านเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามก็ได้เอาโบชัวรณรงค์การทิ้งขยะในหมู่บ้านให้โดยทั้งคู่เนี่ยมีชื่อว่ารีเบคก้ากับแพทริกและพวกเขาเนี่ยก็เป็นกรรมการของหมู่บ้านด้วยนะมิเชลก็เดินเข้าบ้านและเธอเนี่ยก็ให้ช่างมาเปลี่ยนลูกบิดประตูใหม่ด้วยมิเชลเข้าบ้านและก็ได้เจอกับแมวของเธอและมันก็ทำให้เธอเนี่ยนึกย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุโดยวันนั้นเนี่ยแมวของเธออยู่นอกบ้านเธอเนี่ยจึงเปิดประตูให้แมวเข้าแต่ขณะที่กำลังจะปิดกลับจู่ๆก็มีชายสวมโม่งดำบุกเข้ามาในบ้านเธอพยายามวิ่งหนีตะเกียกตะกายต่อสู้แต่ไอ้โม่งก็ทำร้ายเธอและรีบฉีกเสื้อผ้าของเธอออกด้วยความหื่นมันก็รีบสอดใส่ไปในตัวของเธอมีแต่แมวเท่านั้นที่เห็นเหตุการณ์ภาพก็ตัดกลับมาและเบอร์ไม่รู้จักจากไหนเนี่ยก็โทรมาหามิเชลแต่เธอเนี่ยก็รับไม่ทันเพราะแบตหมดซะก่อนเมื่อเปิดเครื่องเบอร์นั้นก็ได้ส่งข้อความมาว่าคุณครับมากสำหรับผู้หญิงวัยอย่างคุณช่องกูจะบินไหมวะเนี่ย มิเชลเห็นว่าตัวเองไม่ปลอดภัยละก็เลยไปหาซื้อของป้องกันตัวเธอได้สเปรย์พริกไทยกับขวานมาอันหนึ่งเมื่อเสร็จมิเชลก็เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อถึงเธอก็ถอยรถเข้าซองชนคันอื่นซะงั้นเมื่อเข้ามาข้างในก็ได้พบกับสามีเก่าที่ชื่อว่าริชาร์ดที่เลิกกันแล้วนะแต่เหมือนยังติดต่อกันอยู่และก็มีเพื่อนสนิทที่ทำงานคู่สามีแอนนากับโรเบิร์ตและที่พวกเขามาที่นี่เนี่ยมิเชลจะให้โอกาสริชาร์ดแฟนเก่ามาเสนอโปรเจกต์เกมที่เขาคิดอยู่แต่พอคุยกันสักพักมิเชลก็บอกทุกคนว่ามีอะไรจะบอกเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายที่บ้านและถูกข่มขืนทุกคนเนี่ยก็อึ้งกันเลยโดยเฉพาะริชาร์ดผัวเก่าแต่หน้าตามิเชลเนี่ยก็ไม่กังวลเลยแอนนาก็ถามว่าไปหาหมอหรือยังแจ้งความล่ะมิเชลก็บอกว่าหาหมอแล้วแต่ตำรวจน่ะยังและบอกจะไม่แจ้งความเพราะเรื่องมันผ่านไปแล้วเธอไม่อยากยุ่งยากเมื่อพวกเขาคุยกันเสร็จนะครับพอจะกลับริชาร์ดก็ไม่พอใจที่มิเชลเนี่ยไม่บอกเขาเลยเรื่องที่เกิดขึ้นและไม่ยอมแจ้งตำรวจแต่ที่เธอไม่ยอมแจ้งตำรวจเนี่ยก็เพราะว่าเธอเนี่ยบอกไม่อยากยุ่งและมีเหตุผลของเธอและต่อมามิเชลก็ไปรับลูกชายที่ทำงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเพื่อจะไปทำสัญญาคอนโดเมื่อมาถึงก็พบกับโจซี่โจซี่เนี่ยก็เห่อคอนโดใหม่มากเลยนะแหวงซองก็ได้บอกแม่ว่าเตาอบที่แม่จะซื้อให้เนี่ยเขาจะขอเปลี่ยนเป็นทีวีเพราะโจซี่เนี่ยอยากได้มิเชลก็ไม่ชอบโจซี่อยู่แล้วนะก็เลยบ่นลูกสะใภ้ไปแถมห้องนี้เนี่ยก็ยังแพงกว่าห้องที่ตกลงกันไว้ตั้ง250 ยูโรโจซี่ก็เลยบอกแม่ผัวนะว่าถ้าคุณไม่อยากช่วยเนี่ยก็ไม่ต้องช่วยนี่มันเรื่องของเรามิเชลก็เลยบอกไปว่าถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยฉันจะไม่ให้เงินพอโจซี่รู้ว่าแวงซองเนี่ยยังขอเงินแม่อยู่ก็เลยด่าแวงซองนะที่โกหกบอกว่าเป็นเงินตัวเองและเดินออกจากห้องไป และมิเชลก็มาที่บริษัทก็ได้เจอกับโรเบิร์ตแฟนแอนนา ก็บอกเขาว่าแอนนาน่ะบินไปทำงานแล้วนะ และก็ได้เดินเข้าไปในห้องทำงาน โรเบิร์ตก็เดินตามเข้ามา และก็ได้ปิดม่านที่หน้าต่างทุกบาน เหมือนว่าเขาเนี่ยจะทำมิดีมิร้ายกับเธอ และผมเดาว่าชายที่โทรหามิเชลที่ร้านอาหาร ก็คือโรเบิร์ตนั่นแหละครับ แสดงว่าทั้งคู่นั้นทำอย่างนี้กันมาก่อนแล้ว แล้วโรเบิร์ตเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบถอดกางเกง มิเชลเนี่ยก็ไปเอากระโถนมา และเป็นไงต่อเนี่ยก็คิดกันเอานะครับ และพอค่ำทุกคนก็กลับบ้านกันหมด ก็มีข้อความจากเบอร์ปริศนา ส่งมาบอกมิเชลว่าผมชอบเสื้อสีครีมที่คุณใส่ และจะไม่ทิ้งน้ำกามเลอะมัน มิเชลได้อ่านเนี่ยก็ระแวงเลยนะทีนี้ เธอก็พยายามมองหาในออฟฟิศไม่เจอใครนะ มีเพียงแต่ไอ้เคิร์ทที่เคยหัวร้อนเรื่องจอยเกม วันต่อมามิเชลก็ได้นัดเจอกับแม่ที่ร้านกาแฟ แม่ของเธอก็พยายามชวนให้ลูกเนี่ยไปดูพ่อของเธอ ยื่นทัณฑ์บนต่อศาลซึ่งสังคมนั้นกำลังจับตามองอย่างมาก และบอกให้หายโกรธพ่อ บอกพ่อนั้นป่วยและแก่มากแล้ว เอารูปพ่อให้ดูมิเชลตอนแรกเนี่ยก็ไม่ยอมดูนะ แต่ก็ดูแล้วก็เห็นว่าพ่อนั้นแก่มากแล้ว แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมไปกับแม่ และเมื่อมิเชลกลับมาบ้าน เธอได้คิดถึงวันที่ถูกข่มขืนอีกครั้ง เมื่อไอ้โมงเข้ามาพยายามจะทำร้ายเธอ มิเชลได้ใช้เหมือนที่เขี่ยบุหรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ฟาดไปที่ไอ้โมงนั่น ฟาดแบบไม่ยั้ง จนหัวเนี่ยแบะตายคามือ และภาพนี้ก็ตัดกลับมา ฉากนี้เนี่ยเหมือนหนังจะแสดงให้เห็นว่ามิเชลเนี่ยอาจจะขัดขืนได้ แต่เธอเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำหรือเปล่าวันนั้น และนกจู่ๆก็บินมาชนกระจก แมวเนี่ยก็เอาไปแดก แต่เธอเนี่ยก็สงสาร เลยพยายามช่วย แต่ก็ไม่รอด และข่าวทีวีก็ได้ออกเกี่ยวกับพ่อของเธอครับ ซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าพ่อของเธอนั้นชื่อจอร์ดเป็นฆาตกรอำมหิตเมื่อ 39 ปีที่แล้ว เขาฆ่าคนในหมู่บ้านหลายศพ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร และภาพของมิเชลตอน 10 ขวบที่พ่อเป็นฆาตกรเนี่ยมันก็ทำให้สังคมเนี่ยจำได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่มิเชลเนี่ยไม่ค่อยยอมยุ่งกับสื่อและตำรวจ เมื่อมิเชลดูเสร็จก็เอานกตายเนี่ยไปทิ้ง โดยแพทริกเพื่อนบ้านเนี่ยก็ทักทาย มันมีรถคันหนึ่งท่าทางมีพิรุธเธอจึงมาเฝ้าสังเกตบนบ้าน และได้หยิบขวานมุ่งตรงไปหารถคันนั้น เมื่อไปถึงก็รีบทุบกระจก เอาสเปรย์พริกไทยฉีดใส่ แต่หารู้ไม่ว่าคนในรถนั้นคือริชาร์ดผัวเก่า มิเชลก็รีบพาริชาร์ดเนี่ยไปทายาทำแผล และที่ริชาร์ดมาคอยซุ่มเนี่ยก็เพราะว่าเป็นห่วงมิเชลครับ กลัวไอ้โม่งเนี่ยจะมาอีก มิเชลเนี่ยก็เห็นว่าไม่ใช่รถของริชาร์ดนะก็เลยถามว่าของใคร ริชาร์ดก็บอกว่าของเฮเลน แฟนใหม่ที่เพิ่งคุยกัน มิเชลเนี่ยก็เลยหึงนิดหน่อย และเป็นห่วงด้วยกลัวจะโดนหลอกเพราะเฮเลนเนี่ยเธอยังสาว วันต่อมามิเชลไปทำงาน เขาโทรไปถามลูกเกี่ยวกับเฮเลน แฟนใหม่พ่อเพื่อถามงานและที่ทำงานของเธอ และจู่ๆก็มีคลิปวิดีโอถูกส่งมาที่คอมของเธอ มันเป็นวิดีโอเกมฉากที่ปีศาจมีเพศสัมพันธ์กับมนุษย์ แต่ใบหน้ากลับถูกแทนที่ด้วยใบหน้าของมิเชลแทน แถมวิดีโอยังถูกส่งไปให้ทุกคนในที่ทำงานด้วย แอนนาเนี่ยก็เข้ามา มิเชลก็บอกแอนนาว่าไอ้โมงโรคจิตเนี่ยต้องเป็นคนทำแน่ๆ เพราะมันส่งข้อความมาหาบ่อย แอนนาเนี่ยก็บอกให้แจ้งตำรวจ แต่มิเชลก็บอกเหตุผลว่าเธอเนี่ยจะไม่แจ้งตำรวจ เพราะว่าการแจ้งตำรวจเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องในอดีตของเธอถูกขุดขึ้นมาพูดอีกครั้ง และได้ไปถามเควินพนักงานในบริษัทให้ช่วยหาคนที่ทำแต่เขาเนี่ยก็บอกว่าตามหาคนทำได้ยากมากต่อมามิเชลก็ได้ไปหาเฮเลนแฟนริชาร์ดที่ทำงานของเธอเลยนะเพื่อไปทักทายทำความรู้จักและได้ชวนเธอไปงานคริสต์มาสที่เธอจะจัดขึ้นด้วยและเมื่อเดินออกมาไม่นานแวงซองก็โทรมาบอกว่าโรซี่เนี่ยกำลังจะคลอดเธอจึงรีบไปหาลูกและก็ได้เจอกับโมอาเพื่อนผิวสีของเขาพ่อริชาร์ดเนี่ยก็มาด้วยและไม่นานลูกของโรซี่เนี่ยก็คลอดครับแต่ออกมาเนี่ยกลับดำปิดปีสรุปมันลูกแวงซองหรือเพื่อนข้างๆกันวะเมื่อโรซี่เนี่ยเจอลูกก็ดีใจมิเชลเนี่ยก็ทำหน้าแบบว่านี่มันไม่ใช่หลานฉันชัวร์แถมเพื่อนของแวงซองเนี่ยยังยิ้มแปลกๆอีกเมื่อมิเชลกลับบ้านก็พบว่ามีตำรวจเนี่ยมากันเต็มเลยนะเพื่อนบ้านรีเบคก้ากับแพทริกเนี่ยก็มาบอกว่าแพทริกเห็นใครไม่รู้ทำตัวลับๆล่อๆหมอบอยู่ในพุ่มไม้มองไปที่บ้านมิเชลแต่พอแพทริกเดินไปเขาเนี่ยก็วิ่งหนีแถมสวมหน้ากากสกีรีเบคก้าจึงให้แพทริกเนี่ยไปส่งมิเชลเข้าบ้านแพทริกก็เดินไปส่งเข้าไปสำรวจในบ้านดูความเรียบร้อยพวกเขาเนี่ยคุยกันเล็กน้อยและมิเชลเนี่ยก็ได้ทำสายตาอ่อยแพทริกซะงั้นครับก่อนที่เขาจะกลับ วันต่อมาที่ทำงานมิเชลก็เห็นว่าเคิร์ตนั้นมองเขาแปลกๆแถมวันที่มีข้อความแปลกๆเนี่ยก็มีเคิร์ตเนี่ยอยู่ที่นี่คนเดียวเธอจึงแกล้งถามว่าเคิร์ตเนี่ยเล่นสกีไหมซึ่งเคิร์ตเนี่ยก็บอกว่าเล่นซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่แพทริกบอกว่าไอ้โรคจิตเนี่ยใส่หน้ากากสกีมิเชลจึงมาหาเควินรู้ว่าเควินเนี่ยยิงปืนเป็นเธอจึงอยากให้เควินเนี่ยสอนยิงปืนให้เธอและทั้งคู่ก็ได้ไปยิงปืนกันและมิเชลเนี่ยก็มีบางอย่างให้เควินช่วยคือจะให้เควินแฮ็กเข้าคอมคนในบริษัททุกคนตามหาคนทำคลิปแกล้งเธอโดยถ้าทำสำเร็จเนี่ยเธอจะจ่ายให้ถึง 10,000 เหรียญเควินได้ยินจำนวนเงินเนี่ยก็รับปากเลย กลับมาที่บ้านขณะที่เพื่อนบ้านแพทริกกับรีเบคก้ากำลังขนของกันอยู่มิเชลก็ได้เอากล้องส่องทางไกลมาแอบดูแพทริกและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นเธอได้เอานิ้วสำเร็จความใคร่ตัวเองโดยที่มองไปที่แพทริกและใช้นิ้วจนสำเร็จกิจกันเลยทีเดียวเชียวเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็เดินไปหารีเบคก้ากับแพทริกเพื่อชวนเธอมางานคริสต์มาสที่เธอจะจัดขึ้นสรุปว่าไอ้โม่งดำกับมิเชลเนี่ยใครโรคจิตกว่ากันวะและปาร์ตี้คริสต์มาสบ้านมิเชลก็มาถึง เธอกับแอนนาก็เตรียมอาหารกัน และมิเชลก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ชอบเฮเลนแฟนใหม่ของริชาร์ดเท่าไหร่ จึงจะเอาไม้จิ้มฟันใส่ไปในอาหารของเฮเลนเพื่อแกล้งเธอ และทุกคนก็เริ่มมากัน มีแอนนาโรเบิร์ตแวงซอง ลูซี่ แม่กับแฟนหนุ่มก็มา เพื่อนบ้านรีเบคก้าแพทริกและเฮเลนก็มาทีหลัง ทุกคนก็นั่งพูดคุยทานอาหารกัน รีเบคก้าเธอค่อนข้างเคร่งศาสนา ก็ขอขอบคุณพระเจ้าก่อน พอเริ่มกินอาหารกัน เฮเลนก็กินเข้าไป แต่พบว่ามีไม้จิ้มฟันในอาหาร มิเชลเนี่ยก็แอบสะใจ และกินกันต่อสักพัก มิเชลเนี่ยก็ได้เอาเท้าของเธอเขี่ยไปที่งูเหลือมของแพทริก แสดงถึงความหงี่ในตัวเธอ แพทริกเนี่ยก็เหมือนจะชอบซะด้วย และทำหน้าตาเนียนเลยนะทั้งคู่ และแม่ของมิเชลเนี่ยก็ได้บอกทุกคนว่ามีอะไรจะบอก เธอบอกว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่ม ทุกคนเนี่ยก็ยินดีด้วย เว้นแต่มิเชลที่บอกแม่ว่าแม่เนี่ยทำอะไร และงานก็ดำเนินจนมาเกือบเที่ยงคืนริชาร์ดกับเฮเลนก็กลับก่อนโรเบิร์ตผัวแอนนาเนี่ยก็มาหามิเชลบอกว่าเห็นมิเชลเนี่ยจูจีกับแพทริกก็เลยหึงทั้งที่เมียตัวเองเนี่ยก็มาด้วยงานปาร์ตี้เนี่ยก็ยังไม่จบมิเชลก็ได้นั่งคุยกับแพทริกเล่าเรื่องพ่อของเธอให้ฟังแพทริกเนี่ยก็เพิ่งรู้นะว่าพ่อของเธอเนี่ยคือจอร์จฆาตกรอำมหิตก็อึ้งนิดหน่อยและขณะที่มิเชลกำลังเตรียมเครื่องดื่มให้ทุกคนแม่ของเธอเนี่ยก็เกิดล้มลงจนต้องพาเข้าโรงพยาบาลและหมอเนี่ยก็ได้บอกว่าแม่ของเธอนั้นเส้นเลือดในสมองแตกและตอนนี้ก็ยังไม่ตอบสนองแต่มิเชลเนี่ยกลับไม่ไว้ใจแม่ซะงั้นถามหมอว่าแม่เนี่ยไม่ได้เล่นละครตบตาใช่ไหมหมอก็บอกว่านี่คือเรื่องจริงและโอกาสที่แม่จะฟื้นเนี่ยก็น้อยมากพอกลับมาบ้านแอนนาจึงอาสานอนด้วยและให้โรเบิร์ตแฟนของเธอเนี่ยนอนข้างล่างพอไปบนห้องสองสาวใหญ่เนี่ยก็พูดคุยกันนินทาแฟนของริชาร์ดพวกเธอก็ได้เปลี่ยนชุดนอนและหนังก็แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเกินเพื่อนแถมทั้งคู่เนี่ยยังเคยใช้นิ้วให้กันมาก่อนแล้วมิเชลแม่งเอาหมดเลยนี่หว่า พอรุ่งเช้าแอนนาไปทำงานโรเบิร์ตก็เข้ามาหามิเชลเพื่อต้องการมีสัมพันธ์กับเธอแต่มิเชลเนี่ยก็ไม่ให้แถมยังบอกว่าเธอไม่อยากทำอย่างนี้อีกและจะไม่ให้โรเบิร์ตเนี่ยอึบเธออีกแล้ววันต่อมามิเชลก็ไปเยี่ยมแม่แต่เธอนั้นกลับต่อว่าแม่สารพัดเรื่องที่แม่เธอเนี่ยชอบเลี้ยงเด็กผู้ชายและจริงๆแล้วเธอเนี่ยมีความเกลียดแม่อยู่ในตัวเหมือนกันครับแถมยังบอกว่าที่แม่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็สมควรแล้วและขณะที่มิเชลกำลังเปลี่ยนช่องทีวีแม่ของเธอก็เกิดผิดปกติหมอเนี่ยจึงรีบเข้ามาและให้มิเชลเนี่ยออกไปก่อนเมื่อกลับมาบ้านมิเชลก็ได้เห็นว่าไฟในห้องนอนเธอเนี่ยเปิดอยู่เธอจึงหยิบสเปรย์พริกไทยติดตัวและไปที่ห้องนอนแต่เมื่อมาถึงก็ไม่มีใครมีเพียงโน้ตบุ๊กที่มีข้อความเขียนว่าขอโทษด้วยผมหยุดตัวเองไม่ได้และได้ทิ้งคราบน้ำกามเนี่ยเลอะที่นอนเธอด้วยแต่มิเชลเนี่ยก็แค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนและต่อมาเหมือนว่าแม่มิเชลนั้นจะเสียแล้วครับเธอกับริชาร์ดและลูกๆก็ได้เอาเถ้ากระดูกแม่เนี่ยมาโปรยและลูกของแวงซองเนี่ยก็ร้องใหญ่เลยโจซี่จึงถามหาจุกนมแต่แวงซองเนี่ยก็หาไม่เจอทำให้ลูซี่เนี่ยโมโหและเดินหนีไปแต่เขาเนี่ยก็หาเจอแต่โจซี่ก็เอาแต่ใจมากแม่ที่ไม่ชอบลูกสะใภ้อยู่แล้วเนี่ยก็บอกลูกว่านั่นมันไม่ใช่ลูกของลูกเห็นสีผิวก็รู้แล้วแต่แวงซองเนี่ยกลับไม่พอใจที่แม่พูดอย่างนั้นเพราะเขามั่นใจว่าเป็นลูกของเขาก็เลยด่าแม่ตัวเองว่าหนังสารเลวและทั้งคู่นะก็ทะเลาะกันเสียงดังก่อนที่มิเชลกับริชาร์ดเนี่ยจะมาโยนเถ้ากระดูกของแม่ กลับมาบ้านมิเชลก็นั่งดูรูปภาพอยู่ลมข้างนอกเนี่ยก็แรงมากและเสียงกดกริ่งก็ดังขึ้นเมื่อไปเปิดประตูมิเชลก็ได้พบกับแพทริกที่บอกว่าเห็นลมเนี่ยพัดแรงจะมาช่วยปิดประตูหน้าต่างผู้หญิงเนี่ยคงปิดเองไม่ได้แพทริกก็ได้ไปช่วยปิดประตูทีละบานปิดไปเนี่ยก็อ่อยกันไปนะขณะที่ทั้งคู่ช่วยกันปิดหน้าต่างลมเนี่ยก็พัดหน้าต่างจนทั้งคู่เนี่ยได้กอดกันแพทริกก็ได้เริ่มลูบไล้มิเชลและดูเหมือนมิเชลเนี่ยจะชอบมากซะด้วยนะหน้าตาเนี่ยโคตรเคิมแต่จู่ๆแพทริกเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยทำไม่ได้และก็กลับบ้านไปซะงั้น มาที่บริษัทมิเชลก็มาทำงานปกติสั่งเคิร์ตให้แก้งานและก็ได้ไปถามเควินว่าเจอตัวคนทำคลิปหรือยังแต่เควินเนี่ยกลับได้มาแค่คลิปการเหยียบแมลงเท่านั้นมิเชลก็บอกให้ทำต่อไปและเมื่อค่ำคนกลับบ้านกันเกือบหมดมิเชลก็ได้ไปแอบเข้าคอมของเควินและได้รู้ว่าเควินรู้ว่าเธอเนี่ยคือลูกสาวของฆาตกรและจริงๆแล้วคนที่ทำคลิปแกล้งเธอก็คือเควินนี่เองเควินเข้ามาพอดีและเห็นว่ามิเชลเนี่ยก็คงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วและกลัวโดนไล่ออกจึงแก้ตัวไปว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยแค่ทำเล่นๆเป็นตัวอย่างโปรเจกต์แต่เพื่อนในออฟฟิศเนี่ยกลับมาเห็นและก๊อปเอาไปเผยแพร่แต่มิเชลเนี่ยกลับให้เควินเนี่ยเอาไอ้จอนออกมาเควินก็ทำตามและมิเชลก็บอกว่าให้เก็บซะเพราะนี่ไม่ใช่ไอ้จอนที่เธอตามหาและบอกให้เควินเนี่ยลบคลิปทิ้งซะ มิเชลกลับมาบ้านก็มีพัสดุมาส่งเป็นที่นั่งเด็กทารกในรถนะครับคงจะซื้อมาให้ลูกของแวงซองและจู่ๆเนี่ยไอ้โม่งดำก็เข้ามาอีกแล้วมันก็ทำร้ายตบตีเธอและพยายามจะข่มขืนแต่มิเชลก็สู้ไอ้โม่งดำก็พยายามถอดกางเกงเธอแต่มิเชลก็ได้หยิบกรรไกรขึ้นมาและแทงไปที่มือของไอ้โม่งและได้ถอดโม่งของมันออกเธอก็ได้พบว่าไอ้โม่งนั้นคือแพทริกเพื่อนบ้านที่เธอเนี่ยเคยอ่อยเธอเนี่ยก็ตกใจมากจึงไล่ให้เขาเนี่ยออกไปจากบ้านและผวาไปหมดเลยนะตอนนี้ที่ตอนอ่อยไม่เอาวันต่อมาเธอก็ไปเอาจดหมายหน้าบ้านเจอกับแพทริกเนี่ยก็ได้มองหน้ากันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลับเข้ามาบ้านเธอก็ได้เห็นทีวีออกข่าวเกี่ยวกับพ่อของเธอกำลังจะไปขอทัณฑ์บนต่อศาลแต่เธอเนี่ยก็บอกว่าให้พ่อเนี่ยไปตายซะและวันต่อมามิเชลก็ได้ไปที่เรือนจำครับพอเธอได้พบกับเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ได้บอกข่าวร้ายกับเธอว่าพ่อของเธอนั้นผูกคอตายแล้วเมื่อคืนด้วยผ้าปูที่นอนน่าจะเกิดขึ้นช่วง1 ทุ่มถึง7 โมงเช้าของวันนี้มิเชลก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าแล้วพ่อรู้ไหมว่าเธอจะมาหาเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารู้ก่อน1 ทุ่มเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็ได้พามิเชลไปดูศพของพ่อและเธอก็พูดกับศพพ่อว่าเธอนั้นได้ฆ่าพ่อด้วยการมาที่นี่เพราะว่าพ่อของเธอนั้นฆ่าตัวตายหลังจากที่รู้ว่ามิเชลเนี่ยจะมาเยี่ยมครับและมิเชลก็ขี่รถกลับระหว่างนั้นก็มีนักข่าวโทรมาหาเธอว่ารู้สึกยังไงบ้างที่พ่อเธอเนี่ยเสียชีวิตแต่ก็ไม่ทันตอบนะจู่ๆก็มีกวางตัวโคตรใหญ่วิ่งตัดหน้ารถทำให้รถมิเชลเนี่ยเสียหลักไปชนกับต้นไม้เธอก็ได้รับบาดเจ็บแต่โทรหาคนช่วยเนี่ยก็ไม่มีใครรับเลยเธอจึงโทรไปเบอร์กรรมการหมู่บ้านในโบชัวซึ่งก็คือแพทริกนั่นแหละและแพทริกก็ได้มาช่วยเธอออกจากรถและพาเธอเนี่ยกลับบ้านพอมาถึงบ้านแพทริกก็ทำแผลให้และมิเชลเนี่ยก็ได้ถามแพทริกถึงเรื่องที่เขาเนี่ยทำกับเธอว่ามันเป็นยังไงคุณชอบทำแบบนั้นเหรอและถามว่าทำทำไมแต่แพทริกเนี่ยก็ทำหน้าซีเรียสเลยนะและบอกว่าผมเนี่ยจำเป็นต้องทำแล้วก็กลับบ้านไปวันต่อมามิเชลก็ไปอพาร์ตเมนต์ของแม่เพื่อจะไปประกาศขายไปถึงก็เจอแฟนหนุ่มของแม่เนี่ยพาสาวมาอยู่ด้วยก็เลยไล่หนีพอเสร็จไอ้โรเบิร์ตสุดหื่นเนี่ยก็โทรมาหามิเชลว่าแอนนาเนี่ยไม่อยู่บ้านจะชวนเธอเนี่ยไปสะบึ้มกันมิเชลเนี่ยก็บอกหัวเข่าเจ็บอยู่แต่ไอ้โรเบิร์ตเนี่ยก็ไม่สนและทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาสะบือระหึ่มกันครับมิเชลเนี่ยก็นอนเป็นหุ่นเลยนะเมื่อเสร็จกิจมิเชลก็ได้บอกโรเบิร์ตว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ฉันจะให้คุณ กลับมาบ้านมิเชลก็ได้พบกับแวงซองเนี่ยนอนอยู่แวงซองเนี่ยจึงบอกแม่ว่าโจซี่เนี่ยไล่เขาออกจากบ้านเพราะเขาเนี่ยตกงานแถมแวงซองเนี่ยยังเอาลูกมาด้วยมิเชลจึงบอกให้เอาไปคืนเพราะเขาเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานแต่ไม่นานโจซี่ก็มาบ้านและได้มาเอาลูกของเธอคืนแม่ก็เลยบอกให้ลูกชายเนี่ยใจเย็นๆไว้ก่อน มิเชลกับลูกเนี่ยก็ได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ได้เจอกับแพทริกและแพทริกก็ทำท่าชวนว่าเมียผมเนี่ยไม่อยู่บ้านมีลาซานญ่าเหลืออยู่ผมเนี่ยจะไปกินคู่กับไวน์มิเชลเนี่ยก็ไม่พูดอะไรแต่แวงซองเนี่ยกลับบอกว่าผมเนี่ยจะไปกินด้วยมิเชลเลยบอกว่าเอาสิและทั้ง3คนก็ได้ไปนั่งกินไวน์กันที่บ้านแพทริกแวงซองเนี่ยก็ดื่มโหดเหมือนโกรธเมียจนตัวเองเนี่ยน็อกไปเลยเหลือเพียงมิเชลกับแพทริกมิเชลก็ถามว่าทำไมพื้นบ้านคุณเนี่ยอุ่นจังแพทริกจึงบอกว่าผมมีเตาเผาอยู่ใต้บ้านคุณอยากไปดูไหมล่ะมิเชลเนี่ยก็บอกว่าโอเคและทั้งคู่ก็ได้ลงไปห้องใต้ดินมาดูเตาเผาและไม่รอช้าแพทริกเนี่ยก็ตบมิเชลแต่มิเชลเนี่ยก็ถามว่าทำไมไม่อึบเลยแต่แพทริกกลับบอกว่านั่นไม่ใช่สไตล์ผมซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าไอ้แพทริกเนี่ยมันชอบความรุนแรงนะครับถึงจะมีอารมณ์มิเชลเนี่ยก็เลยตบหน้าแพทริกแพทริกเนี่ยก็ชอบใหญ่และก็ได้ลงมือสะบึ้มเธออีกครั้งและพอเสร็จมิเชลเนี่ยก็ร้องโหยหวนอยู่กับพื้นไม่ยอมลุกแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นต้องการแพทริกแค่ไหนก่อนที่จะไปปลุกลูกให้กลับบ้านและวันที่เกมของบริษัทเสร็จสมบูรณ์ก็มาถึงทุกคนเนี่ยก็ยินดีและงานเปิดตัวเกมเนี่ยมิเชลก็บอกแอนนาว่าจะให้แวงซองเนี่ยดูแลงานแต่แอนนาเนี่ยก็มีเรื่องมาปรึกษามิเชลเธอบอกมิเชลว่าเธอจับได้ว่าโรเบิร์ตนั้นไปอึบกับคนอื่นพอเธอดมกางเกงในสามีแล้วได้กินสบู่โรงแรมมิเชลเนี่ยก็บอกเสียใจด้วย และวันงานเปิดตัวเกมของบริษัทก็มาถึงริชาร์ดแพทริกก็มางานด้วยและริชาร์ดก็ได้บอกมิเชลว่าเขาเลิกกับเฮเลนแล้วมิเชลก็เลยมาปลอบผัวเก่าและพิธีเปิดก็มาถึงมิเชลก็พูดนิดหน่อยคือขอให้สนุกกันนิดจริงๆและมิเชลก็ได้ให้โอกาสริชาร์ดเสนองานให้คนในบริษัทฟังริชาร์ดก็ดีใจมากมิเชลเห็นแอนนาอยู่คนเดียวจึงเดินไปคุยและได้บอกแอนนาว่าผู้หญิงที่โรเบิร์ตอึบเนี่ยคือตัวเธอเองแอนนาเนี่ยก็ตกใจอึ้งมากพูดไม่ออกโรเบิร์ตก็มาถามว่าคุณเนี่ยทำอะไรมิเชลเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยจะเลิกโกหกแล้วและมิเชลก็ได้ชวนแพทริกกลับบ้านบอกแวงซองให้ดูแลงานดีๆพอทั้งคู่ขี่รถกลับกันมิเชลก็ได้พูดกับแพทริกว่าเธอตัดสินใจแล้วที่จะแจ้งตำรวจเรื่องนี้บอกว่าจะทำสิ่งที่ตัวเองควรทำตั้งนานแล้วเพราะไม่รู้ว่าแพทริกเนี่ยไปทำกับคนอื่นอีกไหมไอ้แพทริกเนี่ยก็นั่งฟังขี่รถใจเย็นเลยนะครับจนมาถึงบ้านมิเชลก็เดินเข้าบ้านและระแวงนิดหน่อยแต่สิ่งที่เธอคิดเนี่ยก็เป็นจริงแพทริกเนี่ยเข้ามาในบ้านสวมโม่งดำมิเชลก็วิ่งหนีและต่อสู้แต่แพทริกเนี่ยก็ตบเธอใหญ่เลยครับแต่จู่ๆก็มีคนมาช่วยมิเชลนั่นก็คือแวงซองแวงซองได้หยิบไม้ฟาดไปที่หัวไอ้โม่งฟาดไปทีเดียวเนี่ยถึงกับหัวแบะเลยนะแต่ไอ้โม่งนี่ก็ไม่ตายแถมยังถอดโม่งออกมาแวงซองก็ตกใจมากที่เห็นเป็นแพทริกแพทริกก็พูดว่าทำไมก่อนที่จะล้มลงไปและผมเดาว่าเธอกับลูกเนี่ยได้วางแผนกันไว้แล้วครับตำรวจก็ได้มาและก็สอบปากคำมิเชลถามเธอว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ตายไหม เธอบอกว่าเธอเคยมีสัมพันธ์ชู้สาวกับผู้ตายตำรวจก็ถามอีกว่าแล้วคุณไม่สงสัยเลยเหรอว่าไอ้โม่งเนี่ยจะเป็นเพื่อนบ้านของคุณเธอก็บอกว่าไม่เลยและเวลาเนี่ยก็ผ่านไปหลายวันมิเชลเห็นรีเบคก้ากำลังย้ายของออกจากบ้านจึงเข้าไปคุยแสดงความเสียใจแต่รีเบคก้าเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยมีศรัทธาในพระเจ้าไม่เป็นไรหรอกและได้บอกมิเชลไปว่าขอบคุณที่มิเชลเนี่ยมอบสิ่งที่แพทริกต้องการให้เขาและเราก็ได้รู้ว่ารีเบคก้าเนี่ยเธอรู้อยู่แล้วครับว่าแพทริกเนี่ยแม่งโรคจิตก่อนที่แวงซองเนี่ยจะขี่รถพาเมียและลูกมาหาวันต่อมามิเชลก็ได้ไปที่ป้ายหลุมศพของพ่อแอนนาก็ได้ตามมาด้วยแอนนาได้บอกเธอว่าเขาได้ไล่โรเบิร์ตออกจากงานแล้วและถามว่ามิเชลน่ะเห็นอะไรในตัวโรเบิร์ตมิเชลก็บอกว่าไม่มีอะไรเธอเนี่ยแค่อยากมีเพศสัมพันธ์เฉยๆและแอนนาเนี่ยก็บอกว่าจะขายบ้านไปอยู่กับมิเชลก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะเดินคุยกันและหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสรุปใครโรคจิตกว่ากันเนี่ยก็ตัดสินเอาเองนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.1 คะแนน Rotten Tomato 91% User Rating 73% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ